กิจกรรมที่2นะคะก็คือพอเด็กนับจำนวนได้คล่องแล้วจำนวน1ถึง10และ0ได้คล่องแล้วนะคะเราก็จะไปเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวน2จำนวนหรือ3จำนวน
ค่ะ ค่ะ อือหือ
นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่2ก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม
ค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือง่ายๆเลยคือเด็กจะต้องสามารถแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้
ค่ะ
นะคะและในความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันจะมีทั้งส่วนย่อยมีส่วนรวมนะคะข้อที่ 2ก็จะเป็นหาส่วนย่อยเมื่อกำหนดส่วนรวมและส่วนย่อยส่วนหนึ่งให้
อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็หรือหาส่วนรวมเมื่อกำหนดส่วนย่อยทั้งสองส่วนได้
อือหือ
นะคะเรามาลองดูกิจกรรมกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างครับ
ดูที่สไลด์เลยนะคะมองดูภาพนี้เนาะคุณครูกับลิตานะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เห็นอะไรบ้างในภาพ
เห็นช้างค่ะ
เห็นช้างและเห็นอะไรอีกคะ
สิงโตค่ะ
สิงโตนะคะมีช้างกี่ตัว
หนึ่งห้าตัวค่ะ
มีช้าง5ตัวนะคะ
อือหือ
พอเด็กหญิงลิตาตอบว่ามีช้าง5ตัวมีสิงโตกี่ตัวคะ
สิงโตมี3ตัวค่ะ
สิงโตมี3ตัวมีจำนวนสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะ
8ตัวค่ะ
นับยังไง
ก็นับ
นับ
หนึ่ง
ยังไงคะก็นับรวมไปเลย
นับรวมก็คือช้างมี5แล้วก็ต่อที่สิงโตเป็น6 7 8ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เราก็สามารถเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนช้างจำนวนสิงโตและจำนวนสัตว์ทั้งหมดได้
อืม จริงๆเด็กป.1
ดัง
ก็ทำได้แล้ว
ทำได้
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ฟ้าถามมันไม่ได้มีอะไรยากเลยคือฟ้าก็ถามใช้การถามอ่ะมีช้างกี่ตัว
เออ อ่า มี5ตัว
ฟ้าก็เขียน5นะคะมีสิงโตกี่ตัว
3ตัว
3มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว
8ตัว
8ตัวระหว่างที่เด็กตอบระหว่างที่เด็กหญิงลิตาตอบฟ้าก็เขียนความสัมพันธ์ออกมาแบบนี้ได้
อืม
นะคะหรือว่าคุณครูลองดูนี่เห็นไหม
นี่
มีช้าง5มี
เดี๋ยวลงมานิดหนึ่ง
สิงโต
โอเค
3แล้วก็สัตว์ทั้งหมดคือ
8
8นะคะอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของ8กับ5กับ3 5กับ
ค่ะ
3เป็น
เป็น8
8อย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะคุณครูสามารถดูในสไลด์ได้เลยนะคะอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
8ก็คือส่วนรวมแสดงอะไรคะแสดงจำนวนสัตว์ทั้งหมด 8ตัว3คือส่วนย่อยนะคะแสดงจำนวนสิงโต3ตัว 5คือส่วนย่อยแสดงจำนวนช้าง5 ตัว
ทั้งหมด อืม 5 ตัว
นะคะกิจกรรมที่เราจะทำถัดไปนะคะฟ้าใช้ถุงอุปกรณ์นะคะถุงหมายเลข2เป็นกระดุมนะคะ
ค่ะ
กระดุมในนี้ซึ่งรู้สึกว่าในนี้เขาจะจัดไว้ให้ทั้งหมด3ชุดนะคะ
อืม
คุณครูก็ลอง
กระดุมใหญ่มาก
เราหยิบ คู่หนึ่งก็อาจจะเป็น1ชุดก็ได้นะคะทีเนี้ยจากถุงจากกระดุมอันนี้ค่ะจะให้คุณครูจัดกลุ่ม
ค่ะ อือหือ
นะคะ จัดกลุ่มตามเกณฑ์ของตัวเองเลยก็ได้
อืม
อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่ต้องเป็นต้องใช้ทั้งหมดก็ได้จัดเป็น2กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นเดี๋ยวเราลองเทออกมา
เท ออกมาเลย
สาธิตก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ไหนลิตาลองจัดสิคะ
จัดเป็นไรคะอาจารย์ฟ้า
ยังไงก็ได้แล้วแต่ลิตาเท่าที่เห็นจัดเป็น2กลุ่ม
นี่ค่ะ
โอ้ลิตาจัดแบบนี้นะคะลิตาจัดแบบนี้ก็ได้หรือคุณครูอาจจะมองว่าเราสนใจแค่กระดุม วงกลมเราจัดแบบนี้นี่เห็นไหมเป็น2กลุ่มก็คือ
ก็ได
สีแดงกับสีเหลืองหรือว่าเราสนใจแค่ดาวจัดเป็นดาวเหลืองดาวแดงนะคะสมมติเอาวงกลมก่อน
้ ดาวแดง ค่ะ
เนี่ยพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เขาจัดกลุ่มได้แบบนี้แล้วนะคะขออนุญาตเป็นที่ตรงกลุ่มนี้นะคะคุณครูดูที่นี่นะคะ เลื่อนออกมา คุณครูดูที่นี่นะคะ
เอานั้นปิดเลยโอเค
นะคะ
มาดูที่กระดุมกันค่ะ
พอได้อย่างนั้น ดูที่กระดุมนะคะพอได้อย่างนั้นแล้วนะคะ ให้คุณครูเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนกระดุมที่เราจัด
เพราะฉะนั้นนี่เราจะทำเป็นภาพให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ยืนกันหมดแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> นี่แบบนี้ค่ะคุณครู จากภาพนี้ เราอยากจะให้คุณครูเขียนให้ออกมาเป็น
ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมได้ยังไง
ความสัมพันธ์แบบนี้ ค่ะ
อย่างตัวอย่างนี้ มีกระดุมสีอะไรบ้างคะ
มีกระดุมสีแดงและสีเหลือง
กับสีเหลือง มีสีเหลืองกี่อัน
อันเดียวค่ะ
อันเดียว มีสีเหลือง1อัน มีสีแดงกี่อันคะ
มีสีแดงอยู่3อันค่ะ
มีสีแดงอยู่3อันฟ้าอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะและมีกระดุมทั้งหมด
4อันค่ะ
4อันโอ้ขออนุญาตอย่างนี้เลยนะคะไม่งั้นจะลายมือแย่มากอย่างนี้นะคะ
นี่
นี่เราก็จะได้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมส่วนรวมก็คือ4 4แสดงอะไรคะแสดงจำนวนกระดุมทั้งหมด1แสดงอะไรคะ
แสดง กระดุมทั้งหมด แสดงจำนวนกระดุมสีเหลือง
ค่ะ3แสดงอะไรคะ
จำนวนกระดุมสีแดง
กระดุมสีแดงนะคะเป็นต้นแบบนี้กิจกรรมตอนนี้ก็คือจะให้คุณครูจัดกลุ่มกระดุมเป็น2กลุ่มและเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนกระดุมที่เราจัดนะคะแบบส่วนย่อยส่วนรวม
ค่ะ จริงๆสำหรับคุณครูกิจกรรมเหล่านี้คุณครูก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างอยู่แล้วบางท่านก็ใช้สอนอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้น่เดี๋ยวเรามาดูคำตอบสักนิดนึงของคุณครูกันค่ะ
ใช่ ใช่ใช ค่ะ โอ้แสดงจำนวนส่วนย่อยส่วนหนึ่งก็คือกระดุมสีแดงนะคะ3แสดงจำนวนกระดุมสีแดง
ค่ะ
3อัน
คุณครูอนุรุตนะคะที่ส่งมาจากสพป.ตราดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือกระดุมสีเหลืองโอเคอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะส่วนรวมทั้งหมดก็คือจะดู จำนวนกระดุมทั้งหมดคือ8นะคะคุณครูบอกว่าคือมาจากสีแดงเข้าใจคุณครูว่าสีแดง5สีเหลือง3 โดยที่ไม่ได้ดูรูปร่างเลยก็คือดูแค่สี
3 4เท่านั้นจากสพป.อุบลเขต1นะคะโรงเรียนเมืองใหม่ค่ะ
นี้ก็ได้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสื่ออีกอันหนึ่งก็คืออาจจะใช้ตัวต่อก็ได้เนี่ยใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ ใช้เอามาทำยังไงอะคะถ้า
อ่ะกระดุมทั้งอันนี้ก็คือถ้าแสดงจำนวน8เราต้องการตัวต่อ8ใช่ไหมคะเราก็อาจจะอ่ะคุณครูฟ้าอยากได้5สีส้ม5สีน้ำเงิน3 เนี่ยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น5คือส่วนย่อยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็3คืออีกส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งแล้ว8ก็คือส่วนรวมก็คือทั้งหมดนะคะอันนี้คุณครูก็อาจจะใช้ตัวต่อมาให้นักเรียนเป็นสื่อในการสอนได้นะคะเพราะว่ากิจกรรมของเราจริงๆแล้วอะค่ะพอหลังจากนี้เราก็จะบอกว่านักเรียนคะ
ค่ะ อ๋อ ทั้งหมด มาเป็นสื่อในการสอนได้ ค่ะ
คุณครูอยากให้นักเรียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวน10โดยใช้ตัวต่อ2สีแบบนี้แหละค่ะนะคะนักเรียนจะแสดงยังไงได้บ้างเนี่ยนะคะนักเรียนก็อาจจะเลือกเป็นสีส้ม5สีน้ำเงิน5อย่างนี้ก็จะแสดงความสัมพันธ์ของจำนวน10 ได้หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม6สีน้ำเงิน4อย่างเงี้ยก็คือลองให้เขาเล่นกับ
ค่ะ ค่ะ 4 กับตัวต่อได้เลย
ตัวต่อตัวนี้ ลองให้เขาเล่นกับสื่อของจริงตัวนี้ นะคะ ทีนี้ลองดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราทราบแค่จำนวนใดจำนวนหนึ่ง
โอ้
นะคะ ขอสไลด์ที่คอมล่างนะคะ นะคะอย่างนี้ค่ะส่วนรวมคือ9ส่วนย่อยส่วนหนึ่งคือ4 และส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งคือเท่าไหร่คะ
ค่ะ 5ค่ะ
อ๋อลิตาตอบได้ไงเพราะลิตาแบบโตแล้ว
ลิตาโตแล้วอ้าวแล้วถ้าเป็นเด็กๆกับการที่จะให้เขาคิดตรงนี้ได้เราต้องทำยังไงอะ
เรา ส่วนรวมคือจำนวนทั้งหมดถูกไหมคะแล้วเรารู้ว่าส่วนย่อยส่วนหนึ่งคือ4เพราะฉะนั้นก็แค่ง่ายๆเลยก็คือเด็กเขาก็จะต้อง
ทั้งหมด เอาต่อตัวต่อตัวหนึ่งมาต่อกันให้ได้4 ก่อน
ต่อ มา 4 เอ๊ะแล้วเขาจะทำยังไงอ่ะเพื่อจะให้ได้จำนวนทั้งหมดคือ
9
9เราก็ แสดงว่าเขาก็ต้องเอาอีกสีหนึ่งมานะ
มาต่อ
ก็ต่อไปเรื่อยๆก็ อันนี้เท่าไหร่ละ4แล้วก็ 5และ
1 เป็น 5 6 7
6 7
8
8แล้วก็9
อาจารย์ฟ้าตอบมืออาชีพมากเลย
นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของเขาก็จากตรงนั้นนะคะเพราะเรารู้ส่วนย่อยส่วนหนึ่งคือ 4 แล้วก็ต่อให้ครบจนได้ส่วนรวมคือ9 นะคะอันนี้ก็คือเหตุผลที่เราใช้ตัวต่อมาช่วยนะคะเด็กๆก็จะได้แก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
ค่ะ 4 อยู่แล้ว 9 ใช้ตัวต่อ
นะคะสำหรับกิจกรรมตรงนี้ ก็น่าคิดว่าน่าจะเพียงพอกับเวลานะคะ
อือหือ